มาแล้วเนี่ย
ให้พี่ตังไลฟ์
ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก
ตังไลฟ์
ต่อต่อมาแล้วต่อต่อ
ไม่ไม่ไลฟ์แล้วก็เราก็เทออกไปขายที่เลย เออก็เลยเอามาให้ทั้งหมดสองร้อยประมาณสองร้อยชิ้น
โอ้ ย
อันนี้เอ
อืม
ซี อ่ะโอเคถือก่อนค่ะโอเคอ่ะ
นี่หน้าตาดีอ่ะ
บูมไข่ให้หน่อยนะ
เนี่ยหน้าตาดีเนาะ
ใช่
เค้กอะหน้าตาดี
เราก็หน้าตาดี
เออ
โทษนะคะ
เพื่อนๆอยู่กับช่องเทรดเดอร์สายแดกครับผมวันนี้เรามาอยู่นั่นร้านพี่ญาคนรุมเหมือนเดิมนะไปดูกันนะฮะไป ไปเลยครับไปเลยลุยไปเลยลุย
เฮ้ยรู้แล้วมานี่ชื่ออะไรรู้ไหม
ชื่อชื่ออะไรครับ
เชาเชา Channel
ชาวชาว Channel
ชาวชาว Channel
เออ
อ่า
น้ำน้ำตุ๊กเนาะ
จะได้ติดตาม
ดีนะ
เชาเชา Channel
อ่าดีนะโอเค
คิดอยู่ตั้งนาน
อันนี้สองคนที่จะตั้งพี่ยากับพี่ตุ๊กช่วยกันตั้งนะฮะ
ชาวชาว
อ่า
ช่องใหม่ชื่อชาวชาว Channel
ชาว
จากเทรดเดอร์พาแดก
เทรดเดอร์สายแดก
อ่า จากเทรดเดอร์สายแดกให้เปลี่ยนเป็นเชาเชา Channel
โอเค
แล้วจะดังระเบิดเถิดเทิง
เพราะว่าชาวชาวนี่มา Channel
อ่าแล้วพูดดังๆเลยเชาเชา Channel ดัง
พูดสิคะ
อ่า
แน่นอน
วันนี้จะยอมเป็นนางร้ายเออ
วันนี้มันจะมีพระเอกมีนางเอกแล้วก็มีนางร้ายโอ้ไม่ออกนะ
เออเออนางเอกก่อน
นางเอกก่อนนะ
โอ้น้อยออก
เฮ้ย
โอ้น้อยออก
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย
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 เป็นอะไรอ่ะนางเอกนางเอก
นางเอก
หนูเป็นนางร้ายได้เออ
อะไรอะคะ
เป็นพระเอกเออ
แล้วแม่เป็นนางร้าย
เออหนูเป็นนางร้ายหนูเป็นนางร้ายเออ
ได้เหรอหนู
ได้
มันจะได้เหรอ
เมปกติหนูไม่เคยแบบว่า
มันไม่เหมือนเลยเนาะมันไม่เหมือนเลยเนาะ ไม่เหมือนเลย
เอาบอเอาบอเอาบอ พี่ยาตัวเป็นมาจนได้
เนี่ยตามมะม่วงเริ่มแล้ว
ต่อแถวได้เลยนะครับตอนนี้เป็นเมนูยำมะม่วงนะครับใส่ปลากระตักนะจ๊ะต่อแถว นะครับ ใส่น้ำปลาร้าพี่ญาคนรุมนะครับทำโดยเจ๊ต๊อกแต๊กนะครับใครอยากกินต่อแถวได้เลยนะจ๊ะน้ำปลาร้าคนละยี่สิบบาทนะครับจ่ายเงินได้เลยนะครับแพ็คละสองร้อยสี่สิบบาทซื้อสิบแพ็คนะครับแถมป้ายฟรีหนึ่งใบซื้อห้าแพ็คแถมป้ายได้หนึ่งใบจ้า หมดลมพอดี
<laughs> เนี่ยครับ แถวยาวนะ
ต่อได้เลยนะครับต่อแถวได้เลยยำมะม่วงนะครับใส่ปลากระตักนะจ๊ะเชิญได้เลยนะจ๊ะ
มีอะไรกินบ้างครับมีอะไรกินบ้างครับ
เมนูวันนี้โอ้วันนี้ทำ
อันนี้อันนี้อันนี้ครับ
ยำมะม่วงใส่ปลากระตักนะครับ ทำโดยน้ำปลาร้าพี่ญานะครับ น้ำปลาร้าพี่ญา
อ๋อนี่แหละครับ
ตามโดยเจ๊ต๊อกแต๊กครับวันนี้
อ๋อ
สุดยอดแม่ค้าส้มตำครับวันนี้เจ๊
อันนี้กินชิมฟรีใช่ไหมครับชิมฟรีใช่ไหม
ฟรีได้เลยนี่
อ่าชิมฟรีเพื่อนๆต่อแถวเลยนะ นี่
แค่นี้ก็หอมอยู่แล้วยังมีกลิ่นข้าวคั่วอีกนะผมเนี่ย
เนี่ย
หอมแดง
แนะนำจากคุณอาร์มนะ
เออแม่ใส่ไปก่อน
คุณอาร์มการันตีเนี่ยฮะแนะนำมาอยู่ฮะ
โอเค โอ้ย ต่อแถวได้เลยนะครับยำมะม่วงใส่ปลากระตักนะครับชิมฟรีนะจ๊ะ
เอามาจ้าเตรียมเลย นี่ใส่ปลากระตักแล้ว
น้ำปลาร้าซื้อทางนู้นได้เลยนะครับขวดละยี่สิบบาทนะครับ
โอ้
โอ้ย โคตรหอมอ่ะ หอมไหมหอมไหมครับหอม ลูกค้าอยู่นี่ไม่กินเลยต่อแถวได้เลยนะครับกำลัง วางกล้องก่อนนะขออนุญาตวางกล้องก่อนนะ โอ้ย
โหกลิ่นฟุ้งเพื่อน นี่กลิ่นฟุ้งเลยกลิ่นฟุ้งเลย
หอมมากอ่ะ
หอมมากกลิ่นฟุ้งเลย
ร้านพี่ยาอยู่ไหน กินหอมอะไร กินหอมของครัว ปลาร้าใช่ไหม
เนี่ย
ปลาร้าไม่เหม็นเลยเหรอแม่
หอมปลาร้ายาผมหอมปลาร้า
พอดีพอดีมาก
นี่มัน นี่ต้องต่อแถวรอรอรอชิมฟรีนะอันนี้
ต่อแถวได้เลยนะครับกำลังจะเสร็จแล้วนะ
ปลามาอีกพี่อาบอกว่าน้อยไป เอามาอีก
ปลาเรามีเป็นตัน
แจกอีกแจกอีกเอามาลงอีกสองตัน ยำมะม่วงหรือยำปลากระตัก
ต่อแถวได้เลยรสชาติหอมมากเลยนะครับยำมะม่วงใส่ปลากระตักนะจ๊ะเชิญได้เลยนะ
ปลากระตักมันแพงนะพี่ยาใส่ไม่เยอะเลยเหรอ
นี่เพื่อน ยำมะม่วงใส่ปลากระตักเพื่อนๆใส่ปลาร้าด้วย
โคตรอร่อย เฮ้ยอร่อยมาก
แม่ควรเป็นคนกิน
เฮ้ยเมนูนี้มันอร่อยมากเลย
ต่อแถวได้เลยนะครับยำมะม่วงใส่ปลากระตักนะครับน้ำปลาร้าของพี่ญาคนรุมนะจ๊ะทำชิมฟรีครับต่อแถวได้เลยครับคุณแม่
ฟรีครับฟรีฟรีจ้า
น้ำน้ำปลาร้าซื้อทางนู้นได้นะคนละยี่สิบบาทนะแพ็คละสองร้อยสี่สิบบาทนะครับเชิญได้เลย
เฮ้ยมันอร่อยมาก
เป็นไงหอมไหมครับกลิ่นหอมไหมสุดยอดต่อแถวเลยจ้ะต่อแถวเลย
น้ำลายหกตั้งแต่หยดแรก
เฮ้ยอร่อย
อร่อยอยากกินเองเลยอ่ะ
อร่อยจริง
โอ้ยอร่อยมาก
อร่อยมาก
ยายอยู่นานแล้วยายคนแรกเลย
หยิบช้อนได้เลยหยิบช้อนได้เลย
เจ๊ทำอะไรก็อร่อยจริงอ่ะ
เดี๋ยวนะแม่ขายไป
ต่อแถวได้เลยนะครับน้ำปลาร้าพี่ญาคนรุมนะจ๊ะ
ยืนน้ำลายมือกัน อย่าว่าแต่คนอื่นเลยนี่ยืนรอน้ำลาย
ไม่ใช่เราเราต้องแอบแล้วเราต้องแอบข้างหลังก่อน
เจ๊ตอนนี้มือมืออาชีพจริงตามแล้วอะไรไงก็อร่อยนะกลิ่นหอมอย่างนี้เลย
แม่กินไปแม่ขายไปกิน
เนี่ยโอ้โห น้ำลายกองเชียร์น้ำลายไหลแล้วกองเชียร์น้ำลายไหลแล้ว กองเชียร์น้ำลายไหลแล้ว จ้าน้ำลายไหลแล้ว อ่าแล้วแล้ววนออกเลยนะจ้าวนออกด้านนู้นเลยนะ
ครับชิมได้เลยนะครับต่อแถวได้เลยนะครับ นี่จ้าช้อนอยู่นี่อ๋อโอ้ย เอาพอแล้วนะ
เฮ้ยอร่อยอร่อย อร่อย
เชิญเลยนะครับ ขอขอคนละหนึ่งจานนะจ๊ะแบ่งคนข้างหลังด้วยนะ ชิมกันหลายๆคนนะครับ
อร่อยมาก
ขอคนละหนึ่งจานนะจ๊ะ
อร่อย อร่อย
ไม่เป็นไร ตัวเล็กเอาได้ไหมตัวเล็กได้เลยจ้า
อร่อย อร่อยมาก
หยิบช้อนได้เลยนะครับ
อร่อยอร่อย เฮ้ย อร่อย
อร่อยจริง
เนี่ย ยำมะม่วงอร่อยโอ้อร่อยมากครับเพื่อนๆ
ไม่แจกแล้วกินเองดีกว่ามันอร่อยเกิน
ให้พี่ยาสั่งเพราะว่าพี่ยาเป็นเจ้าของร้าน
อร่อยเกิน
เชิญได้เลยนะครับใครอยากชิมต่อแถวได้เลยนะครับยำมะม่วงใส่ปลากระตักนะจ๊ะ
รับแล้ววนออกได้เลยครับวนออกได้ครับวนออกได้เลยวนออกได้เลยครับวนออกได้เลย
อร่อยเกิน
ชิมฟรีนะ
อร่อยเกิน
ยำโดยน้ำปลาร้าพี่ญาคนรุมนะครับเจ๊ต๊อกแต๊กเป็นคนทำนะครับเชิญได้เลยแม่หยิบช้อนได้เลยจ้า
อร่อยเกิน
แม่ขอบคุณครับน้ำปลาร้าซื้อทางนู้นได้เลยนะครับจ่ายเงินสดเลยได้เลยนะ
อืม <laughs> อร่อย เยี่ยม
ต่อแถวนะจ๊ะใครอยากชิมต่อแถวนะครับตอนนี้ปลายแถวอยู่ไหนครับปลายแถว ปลายแถว
โอ้
ไหนก็ไม่รู้
เสื้อขาวเสื้อขาวข้างหลังนู่น
เชิญได้เลยครับขอบคุณครับหยิบได้เลยจ้า
ได้แล้ววนออกแล้วครับได้แล้วหยิบเลยครับหยิบเลยครับ
ได้เลยนะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเสี่ยกี้กินหมดครับผมเอ้ยเดี๋ยวเถ้าแก่กี้กินหมดแล้ว
หยิบได้เลยลูก
<laughs> มันอร่อยแล้วเนี่ยไม่จะไม่แจกแล้ว
ไม่แจกแล้ว
มันอร่อย
กิน
อร่อยมาก อร่อยมาก
อร่อยมากครับนะฮะ
วางเลยนะ
น่ากินนะ
เถ้าแก่กี้บอกอร่อยมากเนี่ย
โทษนะครับ
หยุดไม่อยู่แล้วเนี่ย
เชิญได้เลยนะจ๊ะเชิญได้เลย
แต่ปลากระตักห้าโลอ่ะ
พี่ยาเป็นเจ้าของร้าน
อ่าเชิญครับเชิญครับฟรีครับวนรับแล้ววนออกได้เลย
เชิญเลยครับขอบคุณมากนะครับ
อันนี้อร่อยจริงอันนี้เมนูนี้อร่อยจริงเมนูนี้อร่อยจริงแล้ว
น้ำปลาร้าพี่ญาคนรุมนะจ๊ะทำโดยเจ๊ต๊อกแต๊กนะครับเชิญเลยจ้า
เอออร่อยทุกอย่างเลยปลาร้าร้านเราเนี่ย
แม่จ๋าต่อแถวนะ
ต่อแม่ ต่อเอาของไปเก็บ
อ๋อจ้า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 
อร่อยอร่อย เอาปลาร้าไปเก็บ
จ้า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  เชิญครับได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนนะ
อ่า เอาไปครับ
เมนูนี้จบแล้วเมนูไหนต่อครับเถ้าแก่ครับ เมนูนี้จบแล้วเมนูอะไรต่อครับแม่
เมนูนี้อร่อยมากเพื่อนๆ
ตำข้าวโพดไข่เค็ม
ตำข้าวโพดไข่เค็มเมนูต่อไปนะครับใครอยากชิมต่อแถวได้เลยนะจ๊ะ
อร่อยอร่อย
ไงจ๊ะอร่อยป่ะจ๊ะ อร่อย
เชิญได้เลยครับ
อร่อยจริงอร่อยอร่อย
ไม่พี่ยาการันตีเมนูนี้ช้อนนะช้อนพี่ช้อนช้อนช้อน
ไปสัมภาษณ์คนที่ชิมว่ามันอร่อยไหม พี่นาทีทำอยู่แล้วน่าจะ ถ่ายอยู่แล้วแหละ พี่นาทีไปสัมภาษณ์คนที่กินตำมะม่วงเลยว่ามันอร่อยไหม
เดี๋ยวล่าสุดพี่นาทีกินเอง
อ๋อรอแป๊บนึงนะจ๊ะ
อ่าไป ได้แล้วจ้า
น้ำปลาร้าซื้อทางนู้นได้เลยนะครับ
อร่อยแล้ว
เอาอะไรเอ่ย
รับเลยจ้ารับเลยจ้าคนละหนึ่งที่
ได้เลยนะหยิบได้เลยจ้ะหยิบได้เลย
คนละหนึ่งจานรับไปเลยจ้าคนละหนึ่งจานจ้ารับเลยจ้า
แป๊บนึงพี่ยาแจก
เดี๋ยวรอก่อนตอนนี้ไม่เซ็นไม่
อร่อยมาก กินกินไม่หยุดเลยอ่ะ
หยิบช้อนได้เลยครับ
เถ้าแก่กี้กินไม่หยุดเลยอ่ะ
เถ้าแก่กี้หายตัวไปไหนเนี่ย
กี้ไม่ทำงานแล้ว
เถ้าแก่กี้
แก่กี้ไม่ทำงานแล้ว
เจอเจอน้ำปลาร้ากับมะม่วงกับปลากระตักเข้าไปเนี่ยไม่ทำงานแล้ว
อร่อยอ่ะ
อร่อยจริง
รอได้แล้ว
พี่อย่ากินเยอะนะเหลือให้ผมมั่ง
นี่ครับอืม
ใครอยากได้น้ำปลาร้าพี่ยาเข้ามาที่พี่ญาคนรุมติดตามหนึ่งล้านสามแสน
อ๋อได้แล้วเนาะ
หนึ่งเอาไหมหนึ่งอร่อย
เอาอยู่แล้ว นี่เลยนี่เลยนี่เลย
เนี่ยอร่อยนะ
แม่กินหรือยัง
กินแล้วแม่กินแล้ว
เชิญเลยจ้ะ
ไม่หรอกค่ะเพราะว่าผู้ชมสองคนก็ยืนให้กำลังใจนะคะเพราะว่ากินอย่างเดียวค่ะ
เห็นแล้ววนออกเลยครับวนออกเลยครับ
แต่ก็กินอย่างเดียวค่ะตอนนี้นะคะแม่
ใครถ่ายให้พี่อะกล้องอะจะถ่ายรูปจะเคลียร์จะเซ็นเหรอ อ๋อเซ็นอ๋อตอนนี้ไหม
น้ำพริกไปแล้วแล้ว
เชิญได้เลยจ้า
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ผู้ติดตามร้านสามปอปลาสองเก้าศูนย์ร้านสี่ร้านสี่เออร้านสี่นะโชว์หน่อยย้ำนะบริษัทที่ยาคนเดียวเท่านั้นนะที่อื่นป๊อก
<laughs>
ไม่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 เลย
วันนี้นะทุกวันนะที่ได้ยินแม่พูดแล้ววันนี้เจ๊ต๊อกแต๊กพูดหมดเลย
พี่ยาหายพี่ยาหาย
นี่พี่ยาหายแล้วเจ๊เจ๊ต๊อกแต๊กเป็นแทน
พี่ยาเขากินไปแล้ว
เชิญได้เลยครับเชิญได้เลยชิมฟรีจ้า
พี่ยาเขารู้แล้วแหละว่าถ้าเขามาเนี่ยเขาจะต้องแบบพี่ยาช่วยนะจะได้
แม่หนูเจ็บเริ่มหายแล้ว
หยิบได้เลยนะ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลยจะหมดแล้ว
เฮ้ยน้ำชาเราอะ
จะหมดแล้วแล้วรีบต่อเลยเนี่ยสามคนไปดีแหละ
มีแล้ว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 ได้แล้วได้แล้วค่ะได้แล้ว
แต่ของพี่ยาว
เนี่ย
จำไม่ได้
พี่ยาเยอะ
น้ำชาจำไม่ได้จำไม่ได้เนี่ย แน่นอนนะ
อันนี้ของพี่ยาไอ้นี่ของเถ้าแก่
เนี่ยต่อต่อหยิบให้
ทั้งหมดแล้วนะ
หยิบได้เลยนะ
ไม่ไม่อันนี้ไงยำมะม่วงอะไรนะยำมะม่วงของอะไรนะไอ้กะละมังอะไรนะ
ได้หนึ่งจาน
วาย
อ๋อเออซาดิส
น่าจะจานสุดท้าย
ซาดิสแน่
สุดท้ายพอดีเลยเนี่ย
เขาดัง
จานสุดท้าย
สุดท้ายจ้าสุดท้ายจ้า
ๆเมนูต่อไปนะ
สุดท้ายจ้าหมดแล้วจ้า
ก็ได้ไข่เค็มอร่อยอร่อย
เนี่ยนี่จานสุดท้ายเพื่อน
น้ำลำไยอยู่ด้านนู้นเลยค่ะด้านนี้เลยค่ะอร่อยชาอูหลงก็อร่อย
น้ำลำไยเดี๋ยวน้ำลำไยอยู่ตรงไหน
สองร้อยสี่สิบค่ะแม่
ขวาตรงพัดลมนะคะอยู่ข้างหลัง
จริงตัวจริงสวยกว่าในเฟซ
ขอบคุณ